สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งเลยนะฮะ อ่าในวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Maganasta แอล อี นะ ซึ่งเราอยู่กับคุณปีเตอร์นะฮะ เล่นเป็น Protoss สีแดงอยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะ ผู้เล่น Master League นะครับผมอ่าส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณซูซูกาเขานะจาก clan Devoid นะฮะเล่นเป็น Zerg สีน้ำเงินอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับผม อ่าแล้วนี่อะไรเนี่ย เอช เอฟ เอช เอฟ อ๋อ have fun have fun นะอืมเป็นคำอวยพรนะ <laughs> โอเค อ่ะก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะ ฝั่งสีน้ำเงินอยู่ในลีก Diamond นะ ก็คือ Diamond ปะทะ Master นะ ในตานี้นะครับผม อ่าฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Overlord ออกไป scout ตามปกตินะ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นตื่นใจสักเท่าไหร่นะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงมาลง base สองนะอืมแล้วก็สร้าง gateway จุดนี้นะ สร้าง gateway ที่ Natural นะ ที่ base สองนะครับ จะทำการปิดบ้านนะ wall บ้านนะ ลง Forge ต่อเลยเหรอครับ โอ้โห Cannon Rush แน่ ๆ เลย ดูทรงนะ ลักษณะนี้ อ๋อ แล้วตรงนี้ก็มีหอเซลนาก้า เออ ชอบแบบนี้อย่างหนึ่งนะ ตรงที่ ตรงนี้มีแร่ทองนะครับ หนึ่ง กี่ กี่กองวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะหกกอง แต่เวลาคุณจะสร้างฐานเก็บแร่ตรงนี้เนี่ย คุณต้องมาสร้างตรงนี้นะ เพราะว่าหอเซลนาก้ามันตันทางอยู่นะ ตรงนี้วาง วาง base ไม่ได้นะ เออโอเค ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง probe เข้ามา scout แต่ว่ามา scout ช้าไปนิดนึง ฝั่งสีน้ำเงินอาจจะรู้สึกสงสัยละมั้งนะ โอเค อ่า เห็นแค่นี้นะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินค่อยๆกระดืบเข้ามานะ อืม ตรงนี้ อ่า ยังไงครับ เมื่อกี้เสียงสร้างอะไรเสร็จ อ๋อ extractor นะ เสร็จแล้ว โอเค เก็บแก๊สกันได้นะ แล้วตรงนี้ Cybernetics Core แล้วก็ Photon Cannon อ่า วาง Photon Cannon นะจุดนี้เลยเหรอครับ น่าสนใจนะ อืม นึกว่าจะไปทำ Cannon Rush ซะแล้วนะ เห็นสร้าง Forge ตั้งแต่ตอนนี้นะ ตั้งแต่ตอนนั้น ตั้งแต่เมื่อกี้นะ ผมพูดถูกไหม ถูก ถูกแหละนะ <laughs> นะฮะ อ่า Cyber Core เสร็จปั๊บเปิดเป็นอะไรครับ Adept ไหม หรือว่า Stalker ต้อง Adept แล้วจังหวะนี้เพราะว่ามี Zergling เข้ามานะ แต่ Zergling ก็เข้าไม่ได้นะ ติดนะฮะ ตันทางตรงนี้ไม่แน่ใจว่า probe เนี่ยแทรกตัวมาได้หรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้ละมั้ง Shield Battery กำลังมานะ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ Shield Battery นี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาค Legacy of the Void นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งก่อสร้างจากเกมภาคแรกนะอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จังหวะนี้อัปเกรด Metabolic Boost กำลังมานะครับผม Speed Link นั่นแหละนะฮะ <coughs> ลง base สามต่อนะ ฝั่งสีน้ำเงิน จังหวะนี้ ตอนนี้มี Zergling อยู่แค่สี่ตัว มี Queen ไหมโอเค Queen หนึ่งตัว สองตัว ฐานละตัวนะ แต่ตัวนี้ก็ไม่ฉีดหนอนด้วยนะ Inject Larva สิครับ ฉีดเข้าไป ฉีดให้มัน ให้มันมีหนอนไปสร้างกองทัพไม่ฉีดนะ <laughs> ตรงนี้ครับ Overlord มานี่ ไหนเขาดูมุมมองฝั่งสีน้ำเงินสิ เขามองยังไง อยู่ตรงนี้เหรอฮะ อ๋อ โอเค วาง Roach Warren แล้วนะฮะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงเปิด Stargate แล้วก็เปิดเป็น Void Ray ต่อนะฮะ Robotics Facility มาแล้วนะครับ เปิดเป็นอะไรครับ Observer นะ Void Ray แล้ว set Rally Point ไว้จุดนี้ด้วยนะ อืม ไม่แน่ใจว่าเซตมาตรงนี้ไหมไม่มีนะ โอเค เอาย้ายไปไหน ย้ายไปปะทุยย้ายไปตรงนี้นะฮะ อ่า ย้ายมาตรงนี้ ก็จะมาเจอกับ Overlord พอดีนะ ถ้าลักษณะแบบนี้ ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็จะลงป้อมปืนไว้นะ ป้อมปืนเรียกว่าปืนได้ปะ <laughs> ปืนชีวภาพนะ โอเค Overlord แตกแน่นอนนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะ ลงคลิปเพิ่มเติมนะ กว่าจะลงได้นะครับ Spore Crawler ต้องมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ถ้าไม่มานี่ตัวเก็บแร่เสียเสียหายนะ โอเค สปอร์ตรงนี้มาแล้วนะ แต่ base สองกับ base หนึ่งยังไม่ลงนะ มาลง base สามนะ ฝั่งสีน้ำเงินดูเป็นการเล่นกอง เป็นการเล่นแบบกองทัพดูไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ <laughs> นะฮะ แล้วตอนนี้ว่าแต่ฝั่งสีแดงเขามีอะไรบ้างเนี่ย มี Void Ray อยู่ลำเดียว โอเค Roach ออกมาแล้วนะ ตัวแรกนะ แล้วก็ Zergling สี่ตัวนะเหมือนเดิม แล้วเมื่อกี้อะไรปะทะกัน แวบๆ Zergling โดนยิงเหรอเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ อืม โอเค ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling เข้ามาประจำการที่หอเซลนาก้าณจุดนี้นะ เพื่อเปิด map เพิ่มเติมนะ มันเห็นได้ไกลมากเลยนะ เนี่ย ถึงนี่เลยนะ อันนี้ อ๋อ โซนเร่งความเร็วนะ Acceleration Zone Generator นะ ถ้าเป็น Zergling เนี่ยก็จะเร็วแบบเร็วมากๆเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ Zergling Scout นะ เปิด map ดูนะครับ เผื่อเขาแอบมาสร้าง base เพิ่มเติมนะ แต่ฝั่งสีแดงมาเปิด base สามตรงนี้นะ อ่ะ สีน้ำเงินส่ง unit เข้ามา scout เจอกันพอดีนะ บึมไปแล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะ ต้องพัง gateway ทิ้ง ถ้าพัง gateway ทิ้งก็ต้องสร้างใหม่นะฮะ ถ้าไม่งั้นมันจะเปิด tech ไม่ได้นะ ตรงนี้เห็น Colossus ออกมาแล้วนะฮะ โอ้โห นี่คือการเล่นแบบ Master League นะฮะ อันนี้เกมนี้เขาน่าจะเล่นกันชิวๆนะ อ่า Robotic Bay Research เอ่อ เพิ่มระยะยิงให้กับ Colossus นะฮะ แล้วก็มี Stargate อีกหลังหนึ่งกำลังมานะ Robotic อีกหลังหนึ่งด้วยนะ โอ้โห เอาอย่างนี้เลยฮะ gateway เอา gateway จริงๆเลยนะ จำใจต้องทำลายทิ้งนะครับ ไม่งั้นคุณจะย้าย unit ภาคพื้นไม่ได้นะ แล้วไอ้คำว่าปิดบ้านของเขานี่ก็คือปิดบ้านแบบปิดมิดเลยนะ อืม อย่างนี้ต้องสร้าง gateway ใหม่ครับไหมครับเนี่ย ไม่ต้องสร้างเหรอฮะ เออ พูดถึงแล้ว เขาไม่มีแล้วใช่ไหม gateway โอเค ฝั่งสีแดงไม่มี gateway นะฮะ อ่า ชัดเจนนะฮะ ก็คงจะเน้นไปที่ เอ่อ Robotics Facility กับ Stargate นะ และตอนนี้โมเดลมัน มันจมเข้าไปด้วยกันนะเนี่ย <laughs> ดูตลกดีนะ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะ ยอมรับได้ในทาง mechanic เกมนะ เพราะว่า Colossus เนี่ยมันเป็น unit ประเภท unit ภาคพื้นดินนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานกราฟิกเนี่ยนี่จะรู้สึกหงุดหงิดมากเลยนะ <laughs> แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินขึ้น Spire แล้วเรียบร้อยนะ กด Muta มาเก้าตัวนะ โอ้โห Overlord มากองกันตรงนี้หมดเลย โอเค Spire อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อัปเกรดบวกหนึ่งพลังโจมตีด้วยนะฮะ แล้วก็ลง Hatch เพิ่มอีกที่หนึ่งนะฮะ ณ จุดนี้นะฮะ Hatchery นะครับ มาและ Mutalisk นะครับผม เห็นอยู่สามตัวนะตรงนี้ สามตัวตรงนี้อีกสามตัว มี Overseer ตามมาด้วยนะฮะ Cooling Tower เอ่อ ถ้ายิงพังมันจะล้มไปตรงไหนอะฝั่งนี้ปะ น่าจะเป็นฝั่งนี้แหละนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงมีอะไรที่จะจัดการตัว Muta ไหม Void Ray เหรอฮะ อืม มี Void Ray มี Phoenix อยู่นะครับ โอ้ อื้อหือปะทะกันอย่างนี้เลยนะ ก็ร่วงไปสิครับ Muta ส่งเข้ามาอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดนะ Void Ray มีจำนวนเยอะเกินไปนะ แถมมี Phoenix บินตามด้วยนะ แล้ว Phoenix นี่มันเคลื่อนที่พร้อมโจมตีได้นะ แล้ว speed มันเยอะมากเลยนะ Phoenix โอ้โห อ่ะยิง Overseer ตายไปแล้ว Overseer หรือ Overlord เมื่อกี้ดูไม่ทันนะ อ่ะจังหวะนี้คลุกวงในกับ Muta นะ แตกหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับ กลายเป็นเศษเนื้อนะฮะ ไม่ไม่รอดนะฮะ อ่ะบินมาอีกสองตัว ตรงนี้มี Roach หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะ Speed Roach ยังอัปเกรดไม่เสร็จนะ เพิ่งกดอัปเกรดมาด้วยนะครับ Hydralisk Den โอเค ต้องต้องมาแล้ว Hydra นะ จริงๆเนี่ย Hydralisk Den ควรจะมาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าฝั่งสีแดงเนี่ยเขาขึ้น tech อากาศยานตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ ตรงนี้มีอิโมทุยมี Immortal อยู่สองตัวนะ โอเค เดินอยู่ใต้ตัว Colossus นะฮะ อ่า base สี่ฝั่งสีแดงนะครับ อืม ยังไงก็ต้องมานะ อ่า มิว อ่า Hydralisk มาแล้วกด โอ้โห เพิ่ม speed เพิ่มระยะยิงกดมาพร้อมกันเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินรู้สึกว่าเขาเงินเขาจะเยอะเกินไปหรือเปล่าฮะ เยอะมากนะเนี่ย จริงๆนี่น่าจะปั๊มกองทัพ Zergling แล้วก็โถมเข้าใส่ไปก่อนนะ เอาไปตัดกำลังไปเบี่ยงเบนความสนใจสักหน่อยก่อนแล้วค่อยเอากองทัพใหญ่ๆเข้าสู้นะ อย่าง Hydra Roach อย่างนี้นะ อืม แต่เขาก็ไม่ทำนะฝั่งสีน้ำเงิน ผู้เล่น Diamond League นะเนี่ย <laughs> กะจะขึ้นอากาศยานอย่างเดียวเลยนะ จังหวะนี้พูดถึงอากาศยานแล้ว Muta อยู่ไหนอยู่นี่นะ อ้าว มี Zergling อยู่สี่ตัวเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ได้กดมาเพิ่มนะ หกตัวโอเค มีมาเพิ่มแล้วสองตัว แล้วก็มีการกด Hydralisk มาอีกเก้าตัวนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน Research อ่า เกราะภาคพื้นดินบวกหนึ่ง แล้วก็อาวุธ melee บวกหนึ่งนะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ตอนนี้ก็บวกหนึ่งเต็มที่เลยนะ ทั้งอาวุธทั้งเกราะนะ แต่ยังไม่อัปเกรด เอ่อ Plasma Shield นะฮะ ยังไม่มา ตรงนี้ยังไงครับ ก็ยังไม่เคลื่อนทัพนะฮะ โอ้ รอ High Templar สี่คน เดี๋ยว แล้วไม่ได้ ไม่ได้ research Warp Gate ด้วย โอ้โห Cybernetic Core ตอนนี้ อัปเกรดบวกหนึ่งอาวุธอากาศยานอยู่นะ เอ้ย อันนี้บวกสองสิ เออ นะฮะ โอ้โห เล่น gateway แบบ gateway จริงๆนะฮะ gateway โอ้โห แล้วกว่าจะ warp High Templar มาได้นะเนี่ย นี่คือการเล่นแบบ Master League แบบชิวๆนะฮะ อ่า เอาอย่างนี้เลยนะ ฝั่งสีแดง เกม StarCraft สอง นี่นานๆที่จะได้เห็นการสร้าง unit จาก gateway นะ ถ้าไม่นับช่วงต้นเกมนะ เออ เพราะส่วนใหญ่แล้วนี่ คือเวลาขนาดนี้กลางเกมแล้วเนี่ย มันต้องมี gate ไอ้มี warp gate ได้แล้วนะฮะ เออ แต่เขาก็ไม่ได้ research warp gate ไว้ไง อ่า ตรงนี้ High Templar มาสี่คนนะ skill Psionic Storm ก็ยังไม่มานะครับ แต่ตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีน้ำเงินขยาย creep มาเรื่อยๆนะ กินพื้นที่เกือบจะครึ่ง map อยู่แล้วนะครับ แล้วกองทัพว่ายังไง มี Muta มี Hydra อาจจะมี Lurker ตามมาก็ได้นะ และตอนนี้ Spire กำลังขึ้น Greater Spire อยู่นะฮะ มีการลง Spire ขึ้นอีก เออ ทุย เอาใหม่สิ <laughs> ลิ้นพันกัน มีการลง Spire อีกที่หนึ่งนะ อ่า จังหวะนี้ฝั่งสีแดงส่งไวกิ้ง ไม่ใช่ไวกิ้ง ชื่ออะไรนะ Phoenix เข้ามาสามลำนะ อื้อหือ เจอ Muta Muta ระยะยิง ระยะยิงสั้นกว่า Phoenix เหรอฮะ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เออ Muta ตาม อ่า ไล่ยิง Phoenix ไม่ทันนะ Phoenix ยิงได้ไกลกว่านะ โอ้โห ตรงนี้บินตามเลยครับ อาจเจอ Queen นะ เจอ Hydra ด้วยต้องถอยแล้วครับ Hydra damage มันเยอะกว่า Queen นะ ยิงเร็วกว่าด้วยละมั้งนะ อื้อหือ ตรงนี้ยกไหม ไม่ยกนะฮะ <laughs> โอเค Greater Spire ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แล้วฝั่งสีแดง ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค base ห้า ลง pylon เสร็จปั๊บ ป้อมปืน shield battery วางไว้เต็มเลยนะ จังหวะนี้ โอ้โห เอาแบบเต็มที่เลยนะ การป้องกันแบบแน่นหนาสุดๆ Infestation Pit Research หมอกอันนี้เหรอ โอ้โห เอาทุกสายเลยเหรอครับ ฝั่งสีน้ำเงิน Ultralisk ด้วย ว้าว น่าสนใจนะฮะ ผมว่าเกมนี้มันจะไปดูเดือดช่วงท้าย ช่วง ช่วงปะทะกันนี่แหละ ช่วงปะทะกันตอน น่าจะปะทะกันเกม เกมเดียวด้วย เอ้ย รอบเดียวด้วยนะฮะ เพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างสั่งสมกำลังนะ มี Archon มาแล้วสองนะ เกิดจากการรวมร่างของ High Templar แล้วตรงนี้ อ้าว Fleet Beacon มาแล้วนะ Research เพิ่ม speed ให้กับตัว Void Ray นะ เวลาเปิดใช้ skill Prismatic Alignment อย่างนี้นะ แล้วจังหวะนี้ไม่ไหวนะครับ ถอยกลับก่อนนะ เจอ Muta บินตามมา แล้วยังไงครับ ดึงกลับนะฮะ Muta อย่าบินตามนะ ไม่งั้นร่วงยกฝูงนะ ไม่มี Hydra คอยช่วยยิงนะเนี่ย อุ้ย แต่ว่าเขามีคอร์ Corruptor ด้วยนี่นา Corruptor ตอนนี้สามารถแปลงร่างเป็น Broodlord ได้แล้วนะ เพราะว่ามี Greater Spire แล้วนะ อ่า ตรงนี้ยังไงครับ อัปเกรดอาวุธบวกสามนะครับ อาวุธภาคพื้นดิน โอ้โห แน่นๆเลยนะ ฝั่งสีแดงนะ เคลื่อนทัพไหมอ่ะยังนะ และตรงนี้ Fleet Beacon Research เอ่อ Tectonic Destabilization หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้ เป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัว Tempest ที่กระทำต่อสิ่งก่อสร้างอะ แต่ว่าฝั่งสีแดงเขาก็ไม่ได้เล่น Tempest อันนี้น่าจะกดอัปเกรดเล่นมั้งนะฮะ เงินเยอะนะครับ อ่ะตอนนี้ปะทะกันแล้วนะครับ อย่างอลังการเลยนะ แล้วตอนนี้กองทัพฝั่งสีแดงว่าไงครับ บอก จี จี นะฮะ แต่ไม่ใช่ตัวเองที่จะกดยอมแพ้นะครับ กลายเป็นฝั่งสีน้ำเงินได้ถอยกลับนะฮะ สีน้ำเงินนี่คือพึ่งพา unit ประเภท light เยอะเกินไปนะผม เจอ Colossus สี่ตัวเผาหมดยกฝูงเลยนะ แล้วมี Infestor เข้ามายังไงครับ Infestor มันโยน Fungal เข้าไปแล้วก็โดนยกนะฮะ แตกกลางอากาศไปเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ โอ้โห Psionic Storm กำลัง research อยู่เลยนะ ใกล้จะเสร็จหรือยัง อ่ะมาครึ่งทางแล้วนะ Storm แต่ตอนนี้มี Infestor เข้ามานะ จะโยน Fungal ไหม โยนได้อยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวสองตัวนี่แหละนะ ตรงนี้ โอ้โห มองไม่เห็นเลยนะ ยานบินโปรตอสบดบังทัศนวิสัยหมดเลย แต่เอาเป็นว่าฝั่งสีน้ำเงินแตกยกฝูงนะ แล้วก็มาเผาฐานนี้ต่อนะ ไม่ไหวนะ สีน้ำเงิน จังหวะนี้ Ultralisk มาแล้วนะครับผม อื้อหือ จะเอาอะไรมาไหวแล้วฮะ จังหวะนี้ <laughs> ไปแล้วนะ base ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะ อันนี้น่าจะเป็น base หกหรือเปล่า น่าจะใช่ ตอนนี้ไงครับ Zergling มาแล้ว ตรงนี้ต้องหยุดเผานะ อือหือ Ultralisk มาแล้ว โอ้โห Immortal แตก อื้อหือ ไม่รอดสิครับ Ultralisk เข้ามา จังหวะนี้ฝั่งสีสีน้ำเงินบอก จี จี นะฮะ คุณชูก้าเขาไปแล้วนะฮะ โอ้โห หลังจากเกมชิวๆที่สั่งสมกำลังกันมาอย่างยาวนานนะ ปะทะกันรอบเดียวรู้เรื่อง แต่ถ้าจะนับรอบนี้เป็นรอบที่สองก็ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วชัยชนะได้ตกเป็นของคุณปีเตอร์ฝั่งสีแดงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ